สวัสดีค่ะ ขยันเที่ยวชาแนลค่ะ วันนี้เรายังอยู่ที่ภาคใต้กันอยู่เลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้ก็มาดูบอนสีภาคใต้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณผู้ชม มาดูค่ะว่าสวยขนาดไหนนะคะ คุณผู้ชม มาดูค่ะ มาดูต้นแรกของเราเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ดูดิ บอนบ้านบ้านแต่สีสันจัดจ้านไม่เบานะคะ คุณผู้ชมดู อันนี้นี่คือมันสวยจริงคุณผู้ชมดูใบของเขาดิ ใบใหญ่มากๆคุณผู้ชม อันนี้เขาเรียกว่าไก่สุดสงวนนะคะ คุณผู้ชม ดูใหญ่มากดู โอ้ฟอร์มใหญ่มากค่ะ คุณผู้ชมค่ะดูสีสันสวยมากเนาะสีสันของเขา
ของเขาดู
นี่ แล้วฟอร์มใหญ่มากคุณผู้ชมดูดิฟอร์มของเขากระถางเบ้อเร่อเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ นี่อันนี้เขาเรียกว่า ไก่สุดสงวนนะคะ คุณผู้ชมดูดิฟอร์มใหญ่มากๆเลย อันนี้เป็นบอนบ้านๆนะคะ คุณผู้ชม บอนบ้านๆแต่สีสันจัดจ้านไม่เบานะคะ คุณผู้ชมดู สวยมาก แล้วมาต่อต้นนี้ อันนี้เขาเรียกว่าเงาะถอดรูปนะคะ คุณผู้ชมคะ ดูเขาเรียกว่าเงาะถอดรูป สีสันมันสวยนะคะ เนี่ยบอนบ้านๆอันนี้บอนภาคใต้โดยตรงเลยนะคะ คุณผู้ชม บอนภาคใต้สีสันของเขาก็จะสวยประมาณนี้บอนเก่านะคะ
นี่อันนี้เลย
เป็นบอนเก่าเงาะถอดรูป เป็นไกเซอร์นะคะ ขนาดไกเซอร์เนี่ยสีสันของเขาก็ยังก็ยังจัดจ้านขนาดนี้นะคะ คุณผู้ชมดูดิ อันนี้เป็นไกเซอร์ฟอร์มใหญ่มากดูดิ เจ้ากรุงไกเซอร์ผสมกับเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ คุณผู้ชม นี่ ดูสวย นี่บอนบ้านๆเหมือนกัน อันนี้ อันนี้ทับทิม ทับทิม แดงนะคะ เนี่ย บอนบ้านๆบอนบอนอันเนี้ยทับทิมแดงเนี่ยเป็นบอนใต้จริงๆเลยนะคะ คุณผู้ชมที่ภาคใต้จะเยอะมากนะ บ้านเราจะไม่ค่อยมีกันนะ ทับทิมแดงหรือทับทิมหรือทับทิมสยามนั่นเองนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยมันเรียกได้หลายอย่างนะ แล้วแต่คนจะเรียกเนี่ยดูดีสีสันของเขาเนาะ มันเป็นเอกลักษณ์เลยอ่ะ บอนสีเนี่ยบอนสีเนี่ยก็จะเป็นของภาคใต้โดยตรงเลยดูดิ สีสันของเขาก็จะจัดจ้านเยอะแยะเลยคุณผู้ชม นี่แล้วมาดูอันนี้ อันนี้ก็เงาะถอดรูปเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชม นี่ อันนี้เขาเรียกว่าเงาะถอดรูปเหมือนกันก็จะสวยประมาณนี้เลยดู เนอะเขาจะเลี้ยงเป็นฟอร์มกอกันทุกบ้านเลยนะคะ คุณผู้ชม เขาก็จะเลี้ยงเป็นฟอร์มกอกันทุกบ้านเลยนะคะ เนี่ยก็จะสวยๆสีสันจะสดสวยประมาณนี้เลย นี่ อันนี้ก็เป็นฮกหลงนะคะ คุณผู้ชม ดูบอนสีที่นี่เขาเลี้ยงธรรมชาติจริงๆนะคุณผู้ชมดูดิ เขาจะเลี้ยงเป็นแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชม นี่ดู สีสันของเขาเขาจะเลี้ยงแบบนี้เลยง่ายๆ คุณผู้ชมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฮกหลงนะคะ คุณผู้ชมดู เป็นฮกหลงเหมือนกัน ก็จะสวยๆทั้งนั้นเลยดูดิ อันนี้ก็เป็นฮกหลงเหมือนกัน บอนบ้านๆนะคะ แต่สีสันจัดจ้านไม่เบาค่ะคุณผู้ชม มาดูอันนี้ อันนี้ก็เป็นไอ้นี่เหมือนกัน ไก่สุดสงวนนะคะ คุณผู้ชม นี่ไก่สุดสงวนเหมือนกัน
มาดูอันนี้ค่ะคุณผู้ชม อันนี้เขาเรียกล่อนทอง ถ้าจำไม่ผิดนะคะคุณผู้ชมเขาเรียกว่าล่อนทอง หรือหรือบางที่เขาก็เรียกว่าอะไรนะชมพูพิงค์ก็ได้นะคะคุณผู้ชม มันเรียกมันเรียกไม่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมคะ แต่บางคนก็เรียกว่าอ่า ล่อนทองแบบนี้นะคะคุณผู้ชมดูดิ กระถางเล็กๆแต่สวยมากค่ะคุณผู้ชมสีสันของเขาคุณผู้ชมดูดิ ล่อนทองอันนี้บอนสีประจำภาคใต้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม สวยงามดูฟอร์มของเขาคุณผู้ชมคะดู สีสันของเขาเนาะ ก็จะสวยงามประมาณนี้เลยดู มาต่อด้วยอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าปาเต๊ะนะคะ ปาเต๊ะสีสันเขาถ้าเขาโตเต็มที่เขาจะสวยมากเลยนะคะเนี่ย บอน บอนสีของภาคใต้เหมือนกันเลยนะคะคุณผู้ชมปาเต๊ะเนี่ยที่ภาคใต้จะมีเยอะมากนะคะบอนสี นี่ สีสันของเขาก็จะสวยงามประมาณนี้เลยนะคะคุณผู้ชมดู สวยเนาะถ้าเขาโตเต็มที่เขาจะสวยมากกว่านี้อีกค่ะคุณผู้ชมคะอันนี้เขาเลี้ยงธรรมชาตินะเลี้ยงตามมีตามเกิดนะดู สวยอะ ต้นนี้สวยมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะดูดิ สวยมากๆเลยแต่หนูจำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรนะอันเนี้ยแต่สวยจริงแหละดูดิ สวยมากแล้วฟอร์มกอใหญ่มากคุณผู้ชมดูดิ บอนสีบ้านๆ สีสัน สวยมากดู ฟอร์มกอใหญ่ๆมากในนี้มีหลายต้นมากเลยนะคะคุณผู้ชมดูดิ นี่สวยงามตามท้องเรื่องเลยค่ะเนี่ย สวยจริงเนาะ ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรจำไม่ได้คนไหนรู้จักบอกด้วยเด้อว่ามันชื่อว่าอะไร <laughs> และอีกต้นหนึ่งอันนี้ไม่รู้ว่าเขาชื่อว่าอะไรนะคะคุณผู้ชมคะถ้าคนไหนรู้บอกหนูหน่อยนะว่าเขาชื่ออะไร นี่สวยนะดูดิ เขากัดสีเนาะสวยดีจังเลยอะดูแล้วใบเขาก็หนามากดูดิ หนามากแล้วดู ฟอร์มกอของเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยดู อืมสวยจังเขาชื่อว่าอะไรคนไหนรู้ช่วยบอกหนูหน่อยนะว่าเขาชื่อว่าอะไรนะคะคุณผู้ชมดู สวยอะ
อันนี้เป็นผีเสื้อสีชมพูนะคะเนี่ยฟอร์มใหญ่มากคุณผู้ชมดูดิ อันนี้บอนภาคใต้โดยตรงเลย ใบเขาจะหนามากแล้วก็จะแข็งแรงมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมดูดิ ใบเขาหนาเลยใบเป็นใบเลยดูดิ ไม่ใช่บอบบางเหมือนบ้านเรานะ แต่ว่าสีสันของเขาคุณผู้ชมดูดิแต่ละใบเนี่ยนะ มันมันได้แดดดีค่ะคุณผู้ชมฝนตกบ้างแดดออกบ้างอย่างเงี้ยเขาก็เลยได้อุดมสมบูรณ์นะ นี่ดูดิฟอร์มของเขาจะสวยมากนี่ดูดิ อันนี้อันนี้ถ้าเรามองมองบางทีมองบางใบมันก็เป็นไกเซอร์นะแต่ถ้าเป็นมองมองบางใบมันก็เป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะคุณผู้ชมแต่ในฟอร์มกอเดียวกันนะมันก็จะสดสวยประมาณนี้เลยดู โอ้เลี้ยงยังไงก็สวยค่ะบอนภาคใต้ไม่ต้องไปพิธีรีตองอะไรเยอะค่ะคุณผู้ชม นี่มาดูอีเหนาขาวค่ะคุณผู้ชม
สวยงาม
ขาวเผือกเลยดู โอ้สวยสมชื่อมันมันมีสองพันนะอันนี้เขาเรียกว่าอีเหนาบุษบานะคะอีเหนาบุษบาเนี่ยสีของเขาพอเขาเขาอ่าขาวได้เต็มที่แล้วจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหม เป็นสีชมพูเนี่ยตามใบเขาเนี่ยจะเป็นสีชมพูแต่ถ้าอีเหนาธรรมดาอย่างเงี้ยก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะคุณผู้ชมแต่ถ้าเป็นอีเหนาบุษบาเนี่ยเขาจะขาวแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมคะความแตกต่างของเขาก็ก็ก็จะมีให้เราเห็นกันค่ะคุณผู้ชม เนี่ยถ้าเป็นอีเหนาบุษบาเขาก็จะขาวแบบนี้นะคะเนี่ยเป็นสีชมพูขาวแบบนี้จะเป็นอีเหนาบุษบานะคะคุณผู้ชมดู สวยเนาะขาวขาวเลยขนาดไม้ป่าก้านดำอันนี้ไม้ป่าก้านดำนะคะคุณผู้ชมดูดิ
นี่
สีก้านกระดูกของเขาจัดจ้านขนาดนี้เลย ดูฟอร์มใหญ่มาก อันนี้ก็เป็นไกเซอร์ไกเซอร์ก็สีสันยังจัดจ้านขนาดนี้เลยบอนสีภาคใต้ไม่ต้องกลัวว่าว่าสีของเขาจะจะไม่ไม่มีนะสีของเขาชัดเจนค่ะคุณผู้ชม ดู สีของเขาชัดเจนอันนี้ยิ่งสวยค่ะอันนี้เป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะคุณผู้ชมดูดิ
ดูเอง
สีของเขาหวานแววเลยค่ะคุณผู้ชม ดู ชัดเจนเลยนะสวยมากดูก็มาต่อด้วยต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะคุณผู้ชมขาดู
นี่
อันนี้ก็เป็นไก่สุดสงวนเหมือนกันสีสันของเขาคุณผู้ชมดูดิ สวยมากแต่ละใบโอ้โหใบนี่ค่ะคุณผู้ชมขาดูดิใบ โอ้โห สวยไม่มีที่ติเลยจริงๆเลย นี่ไก่สุดสงวนนะคะคุณผู้ชมดูสวยงามตามท้องเรื่องค่ะคุณภาคใต้เนี่ยเวลาถ้าเขาอยู่ภาคใต้เนี่ยเขาจะจะกัดสีสวยประมาณนี้นะแต่ถ้าเอาไปปลูกที่บ้านเราเขาจะไม่ค่อยกัดสีนะต้นเนี้ยหนูเคยเอาปลูกเอาไปปลูกนะแต่พอเอาไปปลูกบ้านเรามันมันจะเป็นสีแต้มนิดเดียวนะคะคุณผู้ชมมันไม่สวยแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
บอนสีผู้ชม
เนาะมันอยู่ที่อากาศอยู่ที่ดินจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะต่อด้วยอันนี้อันนี้ไม่รู้ว่าอะไรนะสี
นี่มาต่อด้วย
ไม่รู้ว่าอะไรเนี่ยหนูชอบมากเลยดูดูสีสันของเขาสวยค่ะคุณผู้ชมดูดิ เขากัดสีแล้วมันแวบเลยนะคุณผู้ชม ดูดิกัดสีแล้วมันแวบเลยสีแดงแจ๋เลยค่ะคุณผู้ชมดูดิไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไรสวยเนาะ สวยงามมากๆเลยดูโอ้ สวยนี่ด้วยมาต่อด้วยอันนี้อีกต้นหนึ่งอันนี้ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรนะคะคุณผู้ชมค่ะดูดิใบของเขาใหญ่มากค่ะคุณผู้ชม
จริง
สี่ห้าฝ่ามือนะคะน่าจะสี่ห้าฝ่ามือได้นะคะคุณผู้ชมดูดิ สวยมากๆเลยไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไร เขามีดอกแล้วนะคะ เมื่อกี้หนูเก็บเก็บเกสรเขาไว้อยู่หนูจะเอาไว้ไป เออผสมที่บ้านเรานะคะ เก็บเกสรเขาไว้อยู่เมื่อกี้นี้ ดูดิเขาเขามีดอกแล้วด้วยนะหนูเก็บเกสรเขาไว้อยู่ เดี๋ยวจะไว้ผสมไอ้อันนี้ไม่รู้ว่าเขาชื่อว่าอะไรนะคะ
ดูต้น
คุณผู้ชมดูดิ อ๋อ เห็นตอนนั้นเขาบอกว่าเป็นอันนี้เป็นอะไรนะ อ่า ลูกไม้นะคะ คุณผู้ชมดูดิใบเขาใหญ่มากเลยเห็นเขาบอกนะ นี่คุณผู้ชมดูดิสีสันของเขาสวยมากๆเลยดู โอ้ยสีสันจัดจ้าน <laughs> สวยงามตามท้องเรื่องค่ะนี่แล้วมาดูนางไหมนะคะ คุณผู้ชมค่ะดูดิ ใบ โอ้ยใหญ่มากๆเลยต้นใหญ่มากๆเลยนะคะ คุณผู้ชม ดู สวยมากนางไหมนะคะ คุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นกวนอิมนะคะ คุณผู้ชม นี่กวนอิม สวยเนาะดูดิ โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่อง ดูดิฟอร์มเขาใหญ่มากอะคุณผู้ชมขาดู ฟอร์มใหญ่มาก สวยๆทั้งนั้นเลยดู อืม สวย สวยเนาะ ใบของเขาคุณผู้ชมขาดู
ค่ะก็หลังจากพามาชมบอนบ้านๆของภาคใต้แล้วนะคะคุณผู้ชมคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยนะคะเพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคุณผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะคุณผู้ชม